สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์พลนะคะ
ครับ
สวัสดีนะคะ FC ทุกท่านเพื่อนๆทุกท่านนะคะครูบาอาจารย์นะคะ วันนี้น้องกันก็จะขอประชาสัมพันธ์งานประกวดของชมรมเรานะคะ ในส่วนของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์เนาะในวันที่ 29 มิถุนายนนะคะ 2568 ที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 15 แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวหนังสือครั้งที่ 14 เนี่ยก็เดี๋ยวเสร็จแล้วน้องกันจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยเนาะ ก็เดี๋ยวขอเวลาอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ก็ในส่วนของงานประกวดเนี่ย ของเราก็ยังเอาในส่วนของกล้อง 1000x นะคะ เครื่องตรวจมวลสารเนี่ยก็มีไปให้ค่ะ ก็มีค่าใช้จ่ายนิดๆหน่อยๆนะคะ ของเครื่องตรวจมวลสาร แต่รอบนี้ไม่ใช่ของกันนะคะ ก็เป็นของอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่เข้ามาช่วยในงานนะคะ ก็ติดต่อได้เลยนะ แล้วก็ ในส่วนของเครื่องตรวจ1000x เนี่ยก็ยังใช้เป็นอาจารย์สิทธิชัยนะคะในส่วนของกรรมการกิติมศักดิ์อีกหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็ที่เข้าร่วมงานก็จะมีอาจารย์โพนนะคะ แล้วก็ รายการสายแล้วก็มีในส่วนของสายวังก็จะเป็นป้าหมูนะคะ พระกิ่งก็จะเป็นคุณแหม่มนะคะ แล้วก็ในส่วนของปิดตาเครื่องรางก็ยังเป็นแป๊กเครื่องรางนะคะ ถ้ายังไงก็เรียนเชิญนะคะต้องการฝากงานประกวดของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะคะ ในวันที่ 29 มิถุนายนนะคะ
มิถุนายน
ที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ วันนี้นะคะน้องกันก็จะเอาในส่วนของพระพิมพ์ใหญ่ สมเด็จ วัดระฆังนะคะ พิมพ์ใหญ่เกศจรดซุ้ม นะคะ ก็มาให้ FC ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้เป็นเนื้อสวยๆ
ครับครับ ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
พระองค์นี้นะฮะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศจรดซุ้มนะครับ เป็นพระที่ไม่ผ่านการใช้บูชา
ค่ะ
เป็นพระเก็บนะครับ
เก็บอันนี้เก็บจริงๆ
แล้วก็เนื้อหาลักษณะใสๆเห็นข้างในก็หมายถึงลักษณะของเนื้อเขาเรียกแก่น้ำมัน
ใช่ค่ะแก่น้ำมันตังอิ้วสมัยก่อนเนาะ
ฮะ ก็ แล้วแต่ว่าการผสม เรื่องเนื้อหรือเรื่องของ น้ำมันตังอิ่วหรืออะไรก็ตาม
อ๋อ สมัยก่อนยุคต้นๆก็จะเป็นในส่วนของการเรียนรู้นะคะ ก็ไอเนื้อปูนก็จะน้อย อันนี้ก็จะเป็นเนื้อแบบนี้ให้ชมเลยนะคะน้องกันก็มีหลายเนื้อนะที่ให้ชมหลายๆเนื้อที่เราเอามาให้ชมก็ไม่เหมือนกันสักเนื้อหนึ่งนะ
ครับ เนื้อแบบนี้มันจะเห็นมวลสารต่างๆค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ถ้าเราชอบในเรื่องของมวลสารก็เล่นพระที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ
นี่มวลสารเห็นชัดเจนนะคะ ชัดแจ๋วเลย
ครับ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศจตุซุ้ม น่าจะเป็นยุคปลายนะฮะเพราะว่า มีรูปร่างของพระบาทซ้ายตรงนี้ ซึ่งจะตรงกับข้อศอกขวาพอดี นะฮะ ดูฐานสิงก่อน
นี่
ฐานสิงของพระยุคปลายก็จะเล็กกว่ายุคกลางและยุคต้น ปลายฐานก็จะเชิดขึ้นนะครับ สีขาวๆที่เราเห็นนี่เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ฐานล่างสุดหัวฐานฝั่งซ้าย จะตัดตรงกว่าฝั่งขวา ครับอันนี้ ฝั่งขวาก็ตัดเฉียงกว่าเล็กน้อยนะครับ
มีเส้นขอบเลย
ครับพระแบบนี้ถ้าเอาขึ้นคอสักพักหนึ่งเนื้อก็จะเปิดจะสวยกว่านี้
เนื้อจะกลับ
นะ มวลสารต่างๆ ก็จะเห็นชัดเจนกว่านี้ ตลอดจง รายละเอียดของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ
ค่ะ
ก็จะเห็นชัดเจนกว่านี้นะครับ
ใช่ อันนี้โหหลุมมวลสารนะ
ครับ บางท่าน เห็นหลุมแบบนี้ก็เป็นพระแท้
ร้อง โอ้เลยนะ
ครับ
บางองค์มีอะไรนะแมงกินพระ
ครับ
นะคะก็เดี๋ยวไว้ลงให้ชมนะคะว่าองค์ไหนที่มีแมงกินพระอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ถือว่ามวลสารจัดจ้าน
ค่ะ
สิ่งที่เราอยากจะเห็นก็มีให้เห็นนะครับ
มี
ประเภทจุดดำจุดแดง ประเภทดินกำแพงแบบนี้นะ
ดินกำแพงเห็นชัดเจนเลยนะคะพอสั่ง 2000x เข้าไปในเหตุคือจริงๆเนี่ยตัวองค์พระเขาเองเนี่ยแค่ 20x ก็ยังเห็นไม่ชัดทั้งหมดเนาะพอเรามา 2000x เนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะคะว่าเนื้อเขาเป็นแบบนี้อันนี้ดินกำแพง ยุบลงไปอยู่ในหลุมเลย
กล้องที่ติดไฟได้ ถ้า เจอก็ควรจะซื้อไว้ใช้นะฮะเพราะว่าเวลาเราไปดูพระตามแผงตามอะไร
อ๋อมันชัดเจนกว่าใช่ไหม
เจอไฟสลัวสลัวเนี่ย
อ๋อใช้ตัวนี้ดีกว่าใช่ไหม
เราได้ดูด้วยกล้องที่มีไฟเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนกว่า มวลสารต่างๆที่ซ่อนอยู่ก็จะเห็นนะ ก็ทำให้ง่ายในการตัดสินใจ
ค่ะ
การเล่นพระสมัยนี้ เราต้องดูความเก่าแล้วก็ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ
ให้เยอะที่สุด
สังเกตดูเส้นซุ้มเนี่ย เส้นสายขยุกขยิกเนื่องจากความเก่า ถ้าองค์ไหน ตามขอบนี่เรียบตรงเหมือนน้ำมันทัด เส้นสายเรียบตึง ไม่พลิ้วเราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระที่
ใช่ค่ะเพราะว่า
มีอายุเก่าถึงยุคนะฮะ แล้วพระสมเด็จนี่เป็นพระที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย ดังนั้นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ
ใช่ค่ะ อย่างชัดเจนด้วยนะคะ
พระองค์นี้ถ้าเก็บไว้ในพื้นที่ที่มีความชื้น การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็จะมากกว่านี้นะครับ มันก็แตกต่างกันไป
ใช่ค่ะอันนี้เขาเจ้าของเก็บดีเก็บดีเกิน
ครับ
<laughs> กลัวคนอื่นจะเห็นเลย
เราดูพระด้านหน้าเสร็จก็ต้องดูด้านหลังด้วยนะ
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน
เพราะว่าด้านหลังก็เป็นสิ่งสำคัญ ในการพิจารณา อย่างน้อย
นี่
ผิว ต้องมีความสูงความต่ำ
เนื้อ อันนี้ดูลักษณะเหมือนเนื้อปูนไอ้คราบขาวๆกำลังทะลุขึ้นมาจากเนื้อข้างในเลยนะคะอันนี้เราเห็นได้ชัดเลยนะว่ามีการปรับเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเหมือนอยู่ในก้อนเมฆเลยนะ
ครับ อีกหน่อยมันก็คล้ายๆกับเป็นผิวหางกระเบนเหมือนกัน
อ่าฮะอ่าฮะ
ชุดนี้ถ้าอายุนานขึ้นนะฮะ
เนี่ยลักษณะเขาทิ่มขึ้นมาจากข้างล่างจากข้างเนื้อในโผล่ขึ้นมาเลย
เนื้อต้องมีความสูงความต่ำให้เราเห็น
เนี่ยเห็นได้ชัดเลย
ไม่มีรอยปีรอยแยกก็ต้องมีความสูงความต่ำ ไม่มีรอยปูไต่ก็ต้องมีรูพุรูเข็ม
อือฮึ
นะฮะ เราต้องคิดไว้ก่อนว่าพระอายุเกิน150ปี น่าจะมีลักษณะแบบไหน
ใช่ค่ะ
ถ้าท่านไม่ชำนาญก็ลองเอาพระ
ใหม่เก่ามาเช็คดู
ใช่อย่างเช่นพระ100ปี
100 ปี150 ปี
พระ บางคนทวมปี09อะไรเนี่ยมา
ก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆตามที่เราจะหาได้ดีกว่านะคะเพราะว่า
เอามาเทียบกันที่จะเห็นชัดเจนว่าพระเก่ากับพระใหม่นี่ต่างกัน
ใช่ 50 ปีตั้ง จะ เทียบกับคนก็ได้เนาะ เนี่ยลักษณะเนี่ย
แบบนี้เขาเรียกว่ามวลสารจัดจ้านนะฮะ ส่วนมวลสารของพระสมเด็จ มันก็แตกต่างกันไปแต่ละองค์
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าก้อนมวลสารที่มากดเป็นองค์พระเนี่ย จะมีอะไรบ้าง
ใช่
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่ามันเป็นการทำด้วยมือเป็นคนที่จะผสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ายังไงก็ เราเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะพวกFC แล้วก็พวกที่ศึกษาพระนะคะถ้ายังไม่เข้าใจหรือว่าอยากรู้ อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็เราก็ไปเจอกันได้ในงานเพราะว่าอาจารย์พลนะคะ กับกรรมการอีกหลายๆท่านก็ยังให้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่อง ทุกชนิดนะคะทุกสายที่เข้าร่วมงานประกวดนะคะคุยได้ทั้งนั้นนะคะในส่วนของงานประกวด นอกงานก็ ขอเวลานิดนึง <laughs> ไม่ค่อยว่าง <laughs> ก็ได้ค่ะถ้ายังไงถ้าให้ความรู้ได้ก็จะให้ความรู้ต่อเนื่องนะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องนะคะก็จะพยายามหามาให้ดูหลายๆหลายๆแบบนะคะแล้วก็เราก็ยังมีในส่วนของประชาสัมพันธ์ในเกี่ยวกับงานประกวดที่เราได้ทำมาจนถึงครั้งที่15แล้วนะคะ
ครับ
ก็ถ้ายังไงก็ฝากทุกท่านด้วยนะคะว่างานดีมีมาตรฐานกรรมการเด่นนะคะก็ต้องงานของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะคะในวันที่29มิถุนายนนะคะที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะนะคะแล้วเราเจอกันแน่นอนนะคะในวันที่29มิถุนายนค่ะเราเจอกันแน่ๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ